GTR นะครับ เกียร์โยง GTR ตัวนี้ได้มา
อันนี้ มือสองครับมือสองครับ
ได้มือสองมา
ได้มา3,000ครับ
3,000ถ้วนเลย
3,000ถ้วนเลยครับ
โอ้โหโคตรถูกเลยวะ <laughs> มาถอดมา 3,000 พี่เอาเลย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับช่อง ST Biker นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว CBR 650R Full Carbon นะครับ ตามที่ทุกคนขอมานะครับ ว่าขอให้รีวิวคันนี้ให้ดูหน่อยนะครับ คันนี้จะเป็นรถน้องบอลนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องบอลนะครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของรถ CBR 650R Full Carbon คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะถามน้องบอลนะครับ มาดูกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ของบอล ตอนแรกต้องบอกก่อนนะว่ารถคันนี้เป็น CB
CB มาก่อน CB มาก่อน
เป็น CB มาก่อนก่อนที่จะมาแปลงร่างเป็น CBR นะ
ใช่ใช่ ทนแรงกดดันไม่ไหว
<laughs> เพื่อนๆในกลุ่มมีแต่สปอร์ต
<laughs> สปอร์ตทั้งนั้นเลย
แล้วเราก็ไปแปลงนะครับ เรามี
ใช่ครับ
naked อยู่คันเดียวก็ไปแปลง ของบอลนี่คือไปแปลงเป็น CBR เนี่ยทำมาเท่าไหร่
ถ้ารวมค่าแปลงรวมทุกอย่างแล้วประมาณ25,000ครับ
25,000ก็คืออะไรศูนย์หมดเลย
ไม่อะไรถึงเบิกมือสองได้บางชิ้นนะครับ
อ๋อบางชิ้นเป็นมือสองใช่ไหมฮะ25,000นี่รวมค่าแรงช่างด้วยไหม
ใช่ครับ รวมแล้วรวม
รวมนะอ๋อก็ถือว่าราคาไม่แรงเท่าไหร่นะได้อยู่นะ สำหรับคนที่อยากแปลงนะครับจาก CB เป็น CBR แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างฮะ
ก็อย่างที่เห็นแล้วครับไม่เยอะครับมีหลักๆก็จะเป็นพวกคาร์บอนนะครับ แล้วก็
เน้นคุมโทนดำ
มี คุมโทนดำ ดำเงินดำ
<laughs>
แล้วก็มีพวก
การสะบัด
กันสะบัด แล้วก็แฮนด์มอ
ข้างบนก่อนการสะบัด ไฮเปอร์โปรตัวนี้ได้มามือสองเนาะ
มือสองมือสอง
มือสองได้มาราคาเท่าไหร่ฮะ
6,500
6,500นะครับ ขาจับ
ขาจับตัวนี้เป็นของคามุย
คาโมอิ
3,400ครับ
3,400นะครับ ขาจับคาโมอิตัวนี้จะเป็นตัวจับแผงคอนะ
แล้วก็ไอตัวนี้ของคามุยเหมือนกัน หู
มันแยกขายเหรอไม่ได้มันเอาเหรอ
แยกขายแยกขาย
นึกว่ามันมากับขาจับ
ไม่แยกขาย
อ๋อหูจับนี้ก็แยกนะครับ
ใช่แยกขายต่างหาก
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้560
560แล้วก็น็อตตัวละเท่าไหร่
น็อตไทเท น็อตทำไมพี่ มันก็หลายราคาหลายราคาหลายราคา
บอกราคาไม่ได้นะ
มันหลายตัวหลายราคา
แล้วก็มีไล่น็อตนะครับน็อตไทเทนะครับตัวนี้คันนี้ไล่ครบหรือยัง
ยังครับเหลือเฉพาะเหลือพวกแข้งยังไม่ได้ครับ
น็อต อ๋อเหลือน็อตแข้งนะครับน็อตแข้งยังไม่ได้ไล่นะครับส่วนพวก
เนี่ย ใช่ อย่างอื่นก็เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้ว
ไฟ เร่งอย่างเงี้ย น่าจะไล่เกือบครบแล้ว แล้วก็
มีเกียร์โยง
มี GTR นะครับเกียร์โยง GTR ตัวนี้ได้มา
อันนี้ มือสองครับมือสองครับ
ได้มือสองมา
ได้มา3,000ครับ
3,000 ถ้วนเลย
3,000ถ้วนเลยครับ
โอ้โหโคตรถูกเลยวะ <laughs> มาถอดมา 3,000 พี่เอาเลย <laughs> แล้วก็ท่อ
แล้วก็ท่อของเดิมมันเป็นของไดนามิกครับไดนามิก
ของเดิมเป็นไดนามิกแล้วก็เอาสติกเกอร์
ก็เลยสติ๊กเกอร์ AR มาแปะ
AR มาแปะนะครับ ก็สวยดีนะครับท่อนี้เสียงมันแบบไม่ค่อยลั่นเนาะ
ไม่ค่อยนานไม่ค่อยนาน
ก็นุ่มๆเพราะข้างในจะมีไส้สูบนะครับคอ3
ใช่ใช่
นิ้ว แล้วก็มี อกสนามชิ้นนี้
ตกสนามของโทอีครับโทอี
ของโทอินะครับตัวนี้ได้มาราคาเท่าไหร่บอล
ครับ ต้องบอกเลยนะ <laughs> อันนี้
ไม่เองก็ชอบได้มาถูกอ่ะโอ้
เป็นงานหุ้มนะอันนี้เป็นงานหุ้ม ก็คือผมซื้อเป็นงานดิบมา
งานดิบประมาณ 2,500 ป่ะ
2,000ผมได้มา2,200ผมว่าผมซื้อ2 ชิ้น
อ๋อ2 ชิ้นก็คือเขาจะลดให้ใช่ไหม
อ่า ใช่มันก็เอามาหุ้มอีกประมาณ4,000กว่าบาท อันนี้
ก็คือเบ็ดเสร็จก็รวมค่าหุ้มคาร์บอนไปแล้ว
รวมค่าหุ้มค่าแรงค่าอะไรทุกอย่างประมาณตีไป7,000ชิ้นนี้
เฉพาะอกนะครับรวมซื้องานดิบมาหุ้มคาร์บอนนะครับ
ใช่ครับอก ใช่ครับ
รวมค่าแรงช่าง เสร็จแล้วตกไป 7,000 ชิ้นนี้
ตีไป 7,000นะรวมกลมมา7,000นะ
เกือบหมื่นนะ ขนาดว่าได้อกมาถูกๆเลยนะ <laughs> แล้วชิ้นไหนอีกมีซับแล้วเนี่ย
แล้วก็ เฟลิงกลาง
ไฟเร่งกลางตัวนี้นะครับไฟเร่งกลาง
ก็เหมือนกันครับได้มา
2,000
2,000กว่าบาทเป็นงานดิบซื้อเอาคู่กัน
ซื้อมาพร้อมกันกับตัวอกสนามนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ค่าทำอีกประมาณ3,500
อ๋อชิ้นคู่หนึ่งใช่ไหม
ใช่คู่หนึ่ง
ซ้ายขวา
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือรวมทำ
รวม งานของงานดิบมาก็ประมาณสัก5,500 6,000ประมาณเนี้ย
สามได้งานเดียวมา 2,000 ดีไปสัก
2,000กว่าบาท
2,000 นะ
ครับ
2,000 ต้นๆเนาะ
ครับผมแล้วก็ค่าทำ
2,000 ค่าทำอีก 3,000
ครับแล้วก็ค่าแรงนิดหน่อย
ค่าแรงอีกนิดหน่อยนะ
ตีไป 5,000นี่เลย5,000 5,500ใช่
ประมาณ 5,500 นะครับซ้ายขวานะครับ ไฟลิ่งกลางตัวนี้นะครับแล้วก็มี ซับในตรงนี้
ครับในอันนี้ฟรีฟรีครับฟรี
ก็คือตัวนี้ทุกคนดูนะว่าแปลง
เอามาแปลง งานแปลงครับงานแปลง
แต่ผม
ตัดยับหมด
ดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ
<laughs> เละเลยครับผม
ถ้าดูใกล้ๆแต่ถ้าไม่แปลงมันก็จะโยกอะตรงเนี้ยเพราะว่าของโทอี้มันจะไม่ใส่
ซับใน
ซับใน
ซับในตรงกลางจะไม่มี
ใส่ซับในไม่ได้ตรงนี้มันก็จะโล่งนะครับถ้าไม่ใส่
ใช่ครับ
เพราะนั้นก็มาแปลงเอาที่เห็นเขาใส่คือเขาแปลงเอานะครับแล้วก็จะมีของคุณครูเนาะ
ใช่คุณครู
คุณครูใส่ได้นะครับ
ใส่ได้แต่ราคามันก็จะ
ใส่ได้ราคาก็แรงพอตัวเหมือนกัน ไม่เข้าใจทำไมโทอีไม่ทำให้มันใส่ซับในได้วะ แล้วก็ กันแข้
คันแข้งครับคันแข้ง
งของ GB Racing
ครับผม
นะครับ
ก็ราคาอันนี้ไม่ขอพูดแล้วกัน
ราคาไม่บอกนะครับไปดูใน Shopee เอา
เดี๋ยวหัวแตกเลย ผมก็พี่ผมก็
ตัวนี้ราคาประมาณ 3,500 นะครับ
มาได้ครับของก็
<laughs>
บอกหัวแตกแน่เลย
แล้วก็ มีมือเบรกมือคลัตช์
อันนี้งาน CNC ของ
นะครับ
CB ครับ เนี่ย CB อันนี้ได้มา700มั้งครับ
งาน
ใส่มาตั้งแต่แรกๆเลย
ตัวนี้เป็นงาน CNC นะครับ
ใช่ครับ CNC
แล้วก็
มี
ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรก
ของ GTR
GTR ตัวนี้700กว่าบาทนะ
700 800
ประมาณ790หรือ 50หรอ
ผมซื้อมา900 ที่แรกเลยซื้อมา900
320นะ
ใช่
แต่พี่ซื้อได้700เองตอนนั้นมันแพงป่าวะ
แล้วผมซื้อตั้งแต่เป็น CB มันเพิ่งมาใหม่ๆผมก็โดนไป900
900บอลโดนแล้วก็ชิว
ชิวอันนี้ชิว700กว่าบาทนะ
ชิว700กว่าบาท
เมื่อก่อนก็ตั้งแต่ แปลงใหม่ๆเลย
แล้วก็มีกระจกนะครับกระจกมองหลังนะครับอันนี้เอาไว้หลอกตำรวจแต่ว่าเรามองไม่เห็นหรอก
จบ ไม่เห็นหรอก
แต่เวลาจอดมองเห็นนะกระจกแบบเนี้ย
จอดมองเห็นนะจอดมองเห็น
แต่เวลาขี่มองไม่เห็นนะครับคือไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ประมาณ30 บาท40
โอเค
บาทใน Shopee Lazada เยอะแยะครับ
ตัวนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับมันเป็นกระจกติดรถยนต์นะครับติดกับกระจกมองหลังรถยนต์อีกทีนึงตรงนี้จะเป็นกาวสองหน้าก็แปะเข้าไปได้เลยนะครับ
กระจก
ราคาประมาณคู่หนึ่งละ30 บาท
30 บาท40 บาท
ประมาณนี้นะครับคู่ละ30 บาทแล้วก็มี
แฮนด์หมอบ
แฮนด์หมอบ
ของฟาเกีย
ฟาเกียนะครับตัวนี้ได้มาราคาเท่าไหร่
ได้มา1,500ครับ
1,500ตัวนี้แล้วก็ตัวไหนอีก
ก็มีนี่ ของ GTR อันละ120
อ๋อไอตัวเขาเรียกว่าน็อตยึดคลัตช์ใช่ไหมยึดสายคลัตช์ปรับสายคลัตช์ตรงนี้นะครับ100เท่าไหร่นะ
ปรับสายคาดใช่ 120 กว่าบาทแล้วมั้ง
อ๋อ
320นะ
<laughs> แล้วก็ winglet นะครับ winglet ตัวนี้มี winglet
นี่อันนี้ Lazada Shopee ทั่วไปเยอะแยะเลยครับ
winglet บอลซื้อมาเท่าไหร่ 500 200เหรอ
200 กว่าบาทเนาะ ราคาเบาๆ
อ๋อถูกอยู่ถูกอยู่ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวอันนี้ไฟเลี้ยวก็100 กว่าบาท
เปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย ผมชอบตรงนี้นะเนี่ยที่มันมีไฟ
อันนี้ถ้าเป็นของ CB มันจะเป็นอย่างนี้ CB มันจะมีไฟหรี่ตรงนี้
เหรอ
ถ้าเป็นของ CBR มันจะไม่มีตรงนี้ มันจะมืดมันจะดับไปเลย
อ๋อ แต่เราก็มาใส่ด้วยกันได้ไม่ใช่เหรอก็ได้อ๋อระบบไฟมันใช่ไหม
ใช่จะระบบไฟข้างใน
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันไม่เกี่ยวกับไฟ <laughs> อันนี้
แต่ไม่เกี่ยว
มันเป็นระบบไฟของ CB
ต้องเอาไปทำเพิ่ม
ใช่แล้วก็
ถ้าอยากได้อย่างนี้
ไล่ชุดหน้าให้มันครบก่อนนะข้างหน้าก็จะมี
อันนี้
ตัวนี้กันล้ม
กันล้มหน้าอันนี้700-800มั้งครับของ GT Pro มั้งครับหรือฟาเกียเนี่ย
เอา
ฟาเกีย
กันล้มหน้านะครับของฟาเกียประมาณ700เนาะ
ครับ 700 กว่าบาท
700กว่าบาทนะครับ
ก็มีน็อตไทเทนิดหน่อย
ส่วนพวก <coughs> part คาร์บอนเนี่ยเดี๋ยว ค่อยมาไล่ราคากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นงานหุ้มแล้วก็ทั้งงาน
ห้องงานเพียวเลย
งาน pure กับงานหุ้มจะรวมๆกันอยู่นะครับดูขนาดไหนทุกคนดูดิมัน full carbon นะเนี่ย <laughs> แม่งที่เหยียบคนซ้อนยังหุ้มอ่ะ โอ้โห บ้าบอคอหอยพอก แล้วก็ตีนเป็ดตีนเป็ด
อันนี้คือเป็นของ GTR ครับอันนี้แบบตัวหนาตัวสูงแล้วกัน อันนี้คนนี้500กว่าบาท
500 กว่าบาทนะครับตีนเป็ด
มันจะมีแบบหนากับแบบบาง
ของ GTR แล้วก็ ตัวไหนอีก
หลักๆก็
Spoon
สปุนครับเอาอันนั้นก็
Spoon ยกหลังนะครับ
ของ
ของ
RNG ครับ
RNG ตัวนี้ราคาเท่าไหร่บอล
ไม่พอขอไม่บอกได้ไหม
อีกแล้วแต่เองก็กลัวเกมอีกแล้ว
<laughs> แล้วก็มีเนี่ยครับยกโชค
<laughs> คันนี้ใส่ก็จะมียกโช้คหลังนะครับก็คือ
ยกโชคหลังครับ
บอลเป็นคนตัวสูงเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยใส่ยกโช้คหลังเพื่อให้เวลาเราคล่อมรถเนี่ยขาเราจะได้เหยียดถึงพื้นพอดีไม่ต้องงอขานะครับก็คือเขาไม่ชอบงอขาเหมือนรถคันเล็กอ่ะ
แต่ถ้าใครจะใส่แนะนำหน่อยครับมันต้องปาดบางโคนหลังออก
ก็แปลงนิดนึง
ใช่แปลงต้องแปลงนิดนึงครับต้องปาดออกหน่อย
ใช่ ปาดบางคนหลังออก
ใช่ใช่
ใส่แต่ว่ามันมีผลกับการขับขี่ไหมแบบมันเสียสมดุลใช่ไหม
มีครับมี มันจะรู้สึกว่ามันจะรู้สึกว่าตูดอ่ะมันจะดิ้นหน่อย
สั่นเหรอ อ๋อมันตูดมันทราย
ใช่ใช่สั่นหน่อยแต่
มันเสียสมดุลนะครับ
ช่วงแรกๆมันก็จะแบบเบอร์ๆหน่อยแต่พอใช้ไปสักพักก็จะชินไป
เดี๋ยวก็ชินไปเองนะครับก็คือคันนี้ ทำคาร์บอนมาทั้งคันนะครับของแต่งหลักๆเดี๋ยวจะมีตรงนี้อีกอุดเฟรมตรงนี้
หลัก อันนี้ของจีอันนี้จีทีโปครับ
เนี่ยอุดเฟรมตรงกลาง GT Pro เท่าไหร่
อันนี้ 500 กว่าบาทอ่ะ
500 กว่าบาทโอเคตัวนี้บอกราคาได้นะครับ500 กว่าบาท แล้วก็มี
อันนี้ของ GTR ครับ
น้ำมันเครื่อง
อันนี้ น่าจะ700มั้งครับอันนี้
ตัวนี้นะครับฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ส่วน พวกชุดคาร์บอนเนี่ยของบอลเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยบอลทำมาเท่าไหร่
เรียกถ้าตีเป็นเรื่องกลมประมาณสัก55,000ประมาณนี้55,000
ก็คือทั้งคันเลย
ทั้งคันครับทั้งคันเลย
ทั้งคันตีไปประมาณ 55,000นะครับ
ครับครับ คร่าวๆคร่าวๆประมาณนี้
55,000รวมค่าแปลงเป็นตัว R อีก 20,000 กว่า
25,000
ประมาณ 7-8 หมื่น
7-8 หมื่น
80,000
แล้วพวกของพวกนี้อะไร
ใช่แล้วก็พวกของแต่งอีกนะครับเดี๋ยวนี้
ของแต่ง
3,000 ท่อราคาเท่าไหร่ท่
ท่ออันนี้ได้มา8,000ครับ
อ 8,000
8,000
โอ้แสนกว่าแล้วเนี่ยคันนี้แต่งเป็นแสนนะฮะ แล้วก็กันสะบัดขาจับ แฮนด์มอบ
ก็ประมาณนั้นแล้วครับ
แล้วก็ไล่น็อตอีกนะครับไล่น็อตแทบจะ ครบทั้งคันแล้วนะครับคันนี้
ราคาน็อตขอไม่บอกแล้วกัน
จะมี ไล่น็อตไทเทนะครับเกือบทั้งคันแล้วนะครับ สวยนะครับคันนี้ full carbon เลยนะครับแต่ต้องเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่เดี๋ยวไปบ้านเมียน้อยเดี๋ยวเขาจับได้นะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ST Biker ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ